สวัสดีค่ะพบกับ channel Min Like นะคะ วันนี้ค่ะ ก็คือเราไปดรีมเวิลด์นะคะ เราก็จะมารีวิวของที่เราซื้อมานะคะ ก็จะบอกว่าไปดรีมเวิลด์นะคะ อย่างแรกเลยที่เราไปเล่นนะก็คือเป็นบ้านยักษ์ต่อไปก็บ้านผีปราสาทสีผิงคือแบบโหแบบ คือเรากลัวมากคือแบบ ไปกับเพื่อนสาวคนมีเรา มีแบมมีเกตก็ไปนะคะ ก็คือ ก็คือข้างในมันก็แบบเป็นหูมันแบบแล้วพอไฟมันดับอะเราคิดว่าผีมันออกมาเราก็วิ่งตามเราอะเราก็เลย เกือบตกบันไดนะคะก็วิ่งมา <laughs> เสียวมากๆเลยคือแบบคือ แล้วคนที่เล่นอยู่มันกรี๊ดแล้วมันเหมือนบิวอารมณ์นะคะค่ะแล้วก็อย่างที่สามเราก็ไปเล่น เล่นอะไรอะเดี๋ยว เดี๋ยวดูก่อนนะคะแป๊บนึงค่ะ เล่นเลยนะ ดูก่อนนะดูก่อนนะ เราไปเล่นอะไรอันที่สาม อันที่สาม นะคะ อันที่สาม เดี๋ยวคิดก่อนนะคะอ๋ออันที่สามเราก็ไปเล่นอืม รถไฟดรีมเวิลด์นะคะแล้วก็อันที่ สี่ก็จะเป็น cable car ก็คือกระเช้านะคะ กันที่ห้าก็ดีเอ่อ ซี ดี Adventure นะคะ แล้วก็ แค่นี้แหละก็คือแบบ ที่จริงอะค่ะจะไปเล่นในนี่นะเฮอริเคนคือแบบถ้าเฮอริเคนอะมันจะแขว่งแฝงแค่นี้แต่นี่มันหมุนหมุนหมุนอะเราก็เลย พอละแล้วก็เราจะไปเล่นไวกิ้งนะคะผู้ชายก็เลยโทรมาบอกว่าคุณจะมาแล้วมันหลอกนะคะก็เลยไม่ได้เล่นนะคะ แล้วก็จะไปเล่นนี้นี่ด้วยเล่นอะไรนะ แล้วก็อยากจะไปเล่นนี้ด้วย Super Splash นะคะก็จะเป็นลองแกะนะคะ เปียกนะคะ ก็อันนี้นะคะเพื่อนเราไปเล่นมาแล้วนะคะอันนี้โมฟานะแต่เราขี้เกียจเดินนะคะเราก็เลยนั่งรออยู่หน้าหน้าฟาร์ม ค่ะเรามารีวิวของที่คืออันเนี้ยซื้อมาจากออกจากบ้านผีสิงแล้วก็มาซื้อเลยนะ คือแบบมันร้อนอะร้อนมากแบบ ร้อนมากนะคะมันจะเขียนว่าตรงนี้มันจะเขียนว่าดีเวอร์นะคะนี่อ่านไม่ออกนะมันเป็นภาษาที่แบบเขียนยากหน่อยนะจะเป็นบอเทนนะคะสีน้ำเงินนะคะ อันนี้ซื้อมาสามสิบบาทนะคะ จะเป็นเหมือนแท็กอะคล้ายๆแท็กแต่มันเป็นพลาสติกอะ ดูดิ แข็งอยู่ เราก็เล่นไม่ถึงสิบอย่าง หกอย่างเล่น แล้วเราก็จะไปซื้ออ่ะอันนี้มานะคะถุงอาจจะยับนะ ก็อันนี้ไปซื้อสกุชี่มาอยากจะบอกว่าที่นั่นสกุชี่โอ้ยสกุชี่ถูกมากคือคือแบบ เราจะบอกอะไรให้นะสกุชี่แบบสกุชี่นะคะถูกมากนะคะต้องขออภัยปากีนะคะสกุชี่แบบถูก ถูกแบบของถูกมากค่ะถูกมากๆเลยค่ะแบบ ถูกมากแบบถูก อู้ถูกค่ะ เราซื้อมาอันนะคะเป็นบัสบันค่ะ แต่บัสบันบัสบันอันนี้นะคะแก้มแก้มสี เหมือนออกแดงแดงส้มๆนะคะเป็นรูปแบบนี้นะ ยี่สิบบาทค่ะถ้าเราไปซื้อในเน็ตอ่ะยี่สิบห้าบาทคือแบบ เฮ้ยทำไมถูกจังอะไรแบบนี้นะคะ อ้าว น่าถูกจังถูกมากค่ะถูกแบบ <laughs> ถูกมากถูก ก็คือถ้าใครไปเห็นแบบ คือจะบอกว่าหมันโถอ่ะหมันโถอ่ะที่จะเป็นเขียวๆอ่ะเออนั่นแหละถ้าไปซื้อแบบ ข้างนอกอ่ะแพงนะคะซื้อในเน็ตแพงมากแต่ไปซื้อในนั้นยี่สิบบาทคือมันแพงกว่าสามสิบบาทนะถ้าไปซื้อในเน็ตนะห้าสิบบาทอะไรแบบนั้นนะคะคือแพงนะคะก็อืม ก็สกุชี่ไส้ไหลลีลาโฮมัสไส้ไหลสีดำนะคะถ้าไปซื้อในเน็ตนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะแต่เพื่อนเราซื้อมาแค่เก้าสิบเก้าบาทนะคะ ค่ะเราก็ไปลึกๆดูนะก็ได้มาตอนแรกจะซื้อเป็นเหมียวนะคะทีนี้ก็อืม เอาบัสบันดีกว่านะคะ นี่ได้มาเป็น อัน อันนี้ไม่แกะเลยนะเราจะบีบให้ดูว่าของเพื่อนเราได้แบบสโลว์มากเป็นแบบเนี้ย คือแบบบีบอย่างเงี้ยแล้วมันก็ ปล่อยตัวช้ามากคือแบบ นะคะแล้วก็เพื่อนเราก็ซื้อ เป็นปังเนย หกสิบห้าบาทหกสิบเก้า แล้วก็คือแบบอยากจะบอกว่าแครอทยืดถูกมากแครอทยืดถูกมากแครอทยืดแค่น่าจะเป็นหกสิบเก้าหรือเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะถูกมาก อืม จะบอกให้ค่ะเราจะมาแกะดูนะคะแกะเลยค่ะ เป็นไง อืม ยังไม่ได้กินนะคะยังยังไม่ได้ ค่ะ แพ็กเกจนะคะก็จะเป็นธรรมดาธรรมดาแบบนี้นะคะเป็น เปล่าๆธรรมดาธรรมดานะคะ เอาทีนี้จะแกะยังไงต่อนะ เอามา อืม โอ้ อันนี้นะแก้มหายนะคะ เพราะว่ามันลอกกับถุงไปแล้ว อันนี้มันติดกับถุงเลยอะ เดี๋ยวเอาออกหน่อยว้าย ไม่เอา โอ้ย โอ้ย โอเคนี่ค่ะ ไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่ ไม่มีกลิ่นนะ แต่ตรงนี้มันลอกไปแล้ว ลอกไปกับถุงข้างหลังค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆค่ะ โอ้ มาดูตรงนี้นะคะ สโลว์ค่ะ อ่า อาจจะ อันนี้มันขาวนะ มันก็เลยมองแบบไม่ค่อยจะสโลว์นะคะ โอ้ slow slow motion slow มากแก้มจะหายแล้วนะ กลิ่นไม่มีหรือไม่มีเลยไม่มีนะ ไม่ค่อยค่อยมีนะคะ ถ้าจะเป็นกลิ่นก็จะเป็นกลิ่นยางนะคะ เป็นพวงกุญแจนะ น่ารักมากแบบตอนแรก ตอนแรกจะเอาเหมียวนะคะ ไปเจออันนี้เลยแบบไม่เอาแล้วเหมียวนะคะ อ่าบีบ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 ค่ะข้าวหอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ